คณะประสานงานขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดชัยนาทได้เสนอของงบประมาณโครงการบ้านพอเพียงชนบทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้งบประมาณจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครัวเรือน กระจายไปในจังหวัดชัยนาทจำนวน ยี่สิบสอง ตำบล ใน ยี่สิบสอง ตำบลนี้มีตำบลบางขุดได้รับงบประมาณจำนวน สิบสี่ หลังคาเรือน โดยที่มีกลไกการทำงานในพื้นที่ได้ไปดูแลซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับคนยากคนจนหรือคนที่เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัย ให้มีที่อยู่อาศัยที่แข็งแรงต่อไปค่ะ
อ๋อของ ชุมชนทั้ง สิบสอง ชุมชนเนี่ยก็มีจริงๆแล้วนะมีการประชุมกันก่อนจากผู้นำ นะครับแล้วก็ พูดคุยถึงปัญหาของแต่ละชุมชนว่า คือผู้ มีผู้ที่ยากไร้เนี่ยมีที่อยู่อาศัยนะคือยังไม่ ไม่ไม่สะดวกหรือว่าไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยก็คือเอาปัญหาตรงนั้นมาสะท้อนกันก่อนก่อนก่อนที่จะคัดสรร จริงๆกระบวนการเริ่มทำงานเนี่ยมันมีขั้นตอนอยู่แล้วแต่ว่า มันต้องหารือ นะครับแล้วก็คัดสรรในสิ่งที่ที่เรามองเห็น บางอย่างนะครับบางบ้านที่เอามาพูดคุยทีนี้บางบางบางสถานที่นี้ อาจจะด้อยกว่าก็ต้องเลือกจุดตรงนั้นขึ้นมาก่อน นะครับทั้งสิบสองหมู่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องว่ามีหมู่ละกี่หลัง นะครับเราก็ต้องเห็นความเดือดร้อนภาพรวม นะว่า ปีนี้นะครับได้งบประมาณมาเท่าไหร่แล้วก็สามารถที่จะ เจียกให้ ประชากรหรือว่าในพื้นที่ของแต่ละชุมชนนะ คือได้ได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ชุมชนแต่ละที่หรือว่าผู้นำแต่ละที่เนี่ยมี มีความสามารถที่จะนำ นะครับที่จะนำเงินสิ่งนี้แล้วก็อุปกรณ์ที่ทาง ชุมชน ได้มีความปรารถนาอยากได้ นะครับ ครับผมเองตัวแทนของนายประเทืองเงินมาก นะครับเพราะว่าช่วงนี้ นะครับที่อยู่อาศัยของนายประเทืองเงินมาก นะครับมีความชำรุดทรุดโทรมมากมายเกือบจะอยู่ไม่ได้เลย นะครับพอมีหน่วยงานของพอช.เข้ามานะครับก็ได้งบประมาณ สนับสนุนในการสร้างบ้านของนายประเทืองเงินมาก ก็ทำให้ชีวิตของนายประเทืองเงินมากจากที่รับจ้างรายวัน นะครับไม่มีอาชีพที่มั่นคงนะครับพอมาได้รับ งบประมาณของพอช.นะครับสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง ซ่อมสร้างนะครับก็เป็นที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น นะครับอยู่แบบสุขสบายนะครับแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดี นะครับก็สามารถที่จะไปรับจ้างประกอบอาชีพรายวันได้อย่างมีความสุข นะครับส่วนช่วงนี้ก็จึงต้องขอขอบพระคุณไปยังหน่วยงานของพอช นะครับที่ได้มีงบประมาณมาสนับสนุนคน หรือว่าผู้ที่ยากไร้นะครับอย่างเช่นนายประเทืองเงินมากอีกคนหนึ่ง นะครับที่ได้รับประโยชน์ตรงนั้นนะจากคนที่ทำมาหากินอาชีพรายวันบ้านที่อยู่อาศัยไม่มีจะที่อยู่ปัจจุบันนะครับได้รับประโยชน์ตรงนั้นก็มีที่อยู่ดี นะครับเหมือนตอนนี้นะครับเหมือนอยู่ดีกินดี นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฉันชื่อนางแสงเดือนเอี่ยมสอน อยู่กับหลานสามคน อีกคนนึงก็พาพ่อ อีกคนนึงก็พาแม่ ฉันได้เลี้ยงดูมาส่งเสียมาลำบาก ชีวิตลำบาก ต้องทำนาปลูกผักขายส่งหลานเรียน แล้วเงินที่เขาให้มามันไม่พอ ฉันก็ขายผักเก็บไว้เล็กน้อยก็ไปซื้อสังกะสีมาเพิ่ม ทำต่อ หลานจะได้ไม่ต้องลุกร้องน้ำมันค่ำมันคืน สภาพบ้านมาก่อนลำบากกลางคืนฝนตกก็ต้องปลุกหลานช่วยร้อง ตั้งแต่พออชมาช่วยเหลือ ดีขึ้นเยอะไม่ต้องลุกร้องน้ำ นอนก็สบาย ขอขอบคุณพออชที่มาช่วยเหลือให้ชีวิตดีขึ้น ขอบคุณค่ะ